พามาชมบรรยากาศครับท่าเรือ ข้ามฟากไปเกาะพะงัน ลมแรงมากเลยวันนี้ มรสุมหรือเปล่าตกเมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็คืนใหม่แล้ว มองไปก็เกาะนะครับนะนั่นแหละ เกาะพะงัน ไม่ไกลครับมองไปเห็นคนเดินอยู่แต่กล้องมัน จับไม่ได้ความชัดเจนไม่มี มีเรือสปีดโบ๊ทจอ จอดรอ หลายลำเลย ตั๋ว แล้วแต่เรือครับเรือด่วนก็ ร้อยห้าสิบ พามาชมบรรยากาศ นี่เป็นสะพาน สะพานไม้ จุดซื้อตั๋วก็โน่นครับที่เราเดินมา วันนี้พาไปเที่ยวทะเล เกาะพะงัน มันอยู่ท้ายวัดครับ ท้ายวัดหน้าพระลาน เห็นตรงตาลโน่น ที่มี วัดเก่าแก่วัดหน้าพระลานแล้วมีพระธาตุวัดหน้าพระลาน ท้ายวัดก็เป็นชายหาด ยาวไปเลย หาดยาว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 ไปโน่นถึงแม่น้ำ ถึงแม่น้ำถึงอะไรเขาเรียกแม่น้ำบ่อผุดอะไรไปนู่น รอบไปเลย ชายหาดยาวไปนู่น ตรงแหลมแหลมเขาเรียกปลายแหลม มันปลายแหลมครับแล้วก็จะมีพระใหญ่ ปลายแหลมองค์พระใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไปกราบไหว้สักการะ ไทยจีนฝรั่งอินโดเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมาเยอะครับ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว ลมแรง ต้นสนดูครับดูยอดใบต้นสน โยกย้าย สะพานสวยครับเป็นจุดเช็คอินที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาก็มาถ่ายรูปตรงนี้แหละ ดาลงดารา ปลอดภัยมีรปภ.ดูแล กล้องวงจรปิด ปลอดภัย สามารถพาครอบครัว คนที่คุณรักมาท่องเที่ยวได้ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น บันได เทียบกับเรือใหญ่ เรือใหญ่จอดเทียบบันได เข้าไปชิดแล้วก็ให้คนเดินลงได้ มันสามารถปรับสเกลสูงต่ำขึ้นลงได้ก็เป็นวิวัฒนาการในการออกแบบ สะพานทางเชื่อมระหว่างสะพานกับเรือ ใช้ในการ จอด ลำเลียงผู้โดยสาร ว่าไงพี่นะว่าไง มายังเรือมายัง เรือเรามายังเรือเรา โอ้รอแป๊บรอแป๊บใจเย็น เดี๋ยวเจอกันครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้คุณจะไม่พลาดการติดตามสวัสดีครับ